สวัสดีครับ คลิปBeenas.net นะครับ ร้านขาย NAS ออนไลน์ครับตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตัว Synology DS214 Plus นะครับ ก็เป็นตัว 2 Bay นะครับ ตัวใหม่นะครับ หน้าตากล่องประมาณนี้ฮะ คลิปนี้ก็จะรีวิว Unbox นะครับ เรามาดูว่าข้างในจะมีอะไรครับ เมื่อแกะกล่องมา กล่องเป็นอย่างนี้ฮะ กล่องเป็นกระดาษนะฮะ ก็นะครับหน้าตากล่องนะครับ ภายในมีกล่องเล็ก กล่องเล็กก็จะมีสายไฟนะครับ power cord แล้วก็จะมีกล่องเล็กอย่างย่อยนะฮะครับ ก็จะมีกุญแจนะครับ เอาไว้ล็อกหน้า front นะครับ สาย LAN นะครับ 1 เส้นนะครับ 2 เส้นนะครับ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับนะฮะก็ตัวนี้นะครับ ถ้าดูแล้วไม่มีน็อตเลยนะครับ เพราะว่าตัว 214 plus เนี่ยเขาถูกได้ออกแบบให้ติดตั้งฮาร์ดดิสก์แบบง่ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู มาดูหน้าตาฮะคือไม่ต้องใช้น็อตเลยนะครับ เปิดซิงแล้วนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ ก็ตัวสเปคนะครับ เป็น CPU แบบ Marvell Dual Core 1.3 GHz นะครับ 1.33 นะฮะ แล้วก็ RAM 1 GB นะครับ DDR3 นะทีนี้มาดูที่รายละเอียดเขานะครับ ก็จะมี bay นะครับ 2 bay ข้างหน้านะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใส่กุญแจล็อกได้นะครับ bay ก็จะเป็นถาด bay อย่างนี้นะฮะUSB 2 นะครับข้างหน้านะครับ มีปุ่มฟังก์ชันตัว Quick Copy นะครับ เวลาเราเอา USB มาใส่เสียบตรงนี้นะครับ แล้วเรากด Quick Copy เนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ใน USB ของเราเนี่ย จะก๊อปไปที่ตัว NAS ของเราหมดเลยนะครับ นี่ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ มี LAN 2 พอร์ตนะครับ มีหัว power cord นะครับ หัวของเสียบอะแดปเตอร์สายไฟนะครับ มีพอร์ต eSATA นะครับ แล้วก็มี USB 3 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ ตัวพัดลมนี่เราสามารถปรับ speed ได้ให้เป็น Cool Mode หรือเป็น Quiet Mode ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย อย่างที่ บอก ไปในตอนแกะตัวกล่องอันแรกนะครับที่มีกุญแจนะฮะ เห็นหรือเปล่า นี่ครับเป็นกุญแจทีนี้ถ้าเราจะเอามาใช้ล็อกหน้า front นะครับก็ล็อกได้นะครับ เป็นอย่างนี้ฮะ โอเคฮะแป๊บนึงฮะ ล็อกครับ กดออกไม่ได้ละนะครับ ก็ลักษณะถาดเบนะครับที่เขาไม่แถมน็อตมาเพราะว่า ก็จะเป็นแบบฝาประกบข้างนะครับ คือเวลาเอาฮาร์ดดิสก์ใส่ปุ๊บเราก็เอาฝาประกบไปเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองเอาฮาร์ดดิสก์ใส่เป็นตัวอย่างก่อนนะครับอันนี้ผมใช้ตัวฮาร์ดดิสก์ Seagate นะครับเป็นแบบ NAS 4K นะครับ ที่ร้าน Beenas ก็มีขายนะครับ Seagate ทนด้วยนะครับรับประกัน3ปีนะครับจาก ตัวแทนจำหน่ายนะครับตัว distributor นะครับ ก็มาลองดูว่าใส่กันหน้าตาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะฮะ ประกบ แล้วก็ <coughs> ประกบซื่อๆไปอย่างเงี้ยฮะ ง่ายด้วยไม่ต้องใช้น็อตเลย นี่นะครับเสร็จแล้วฮะอันหนึ่งอัน ครับ โอเค ก็สำหรับตัว214 plus นะครับ สั่งซื้อได้แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ หน้าเว็บเลยนะครับก็มีของมีในสต็อกเพียบเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนใช้ที่บ้านนะครับต้องการความแรงสูงๆนะครับเพราะด้วยที่ CPU เป็นแบบ Dual Core 1.33 GHz นะครับ แล้วก็ด้วยของ performance ข้างในเนี่ยถือว่าจัดจ้านพอสมควรเลยนะครับสำหรับ2 Bay นะครับแล้วก็มี อำนวยความสะดวกสูงนะครับ